ครับผมเอามาเบิ่งเรื่องของการกำจัดนะครับหรือการแก้ไขปัญหาเรื่องของพละอาวัสดุเรื่องของขยะเนี่ยนะครับเอาขยะมารีไซเคิลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่หลายหน่วยงานพยายามผลักดันกันอยู่
ครับ อืม
แยกขยะก่อนทิ้ง
ครับ
ก็ยังใส่ได้อยู่
อืม
แยกตามสีตามถัง ขยะอันตรายต้องแยกมีมือเก็บขยะแห้งขยะเปียกขยะเรื่องของเอาไปรีไซเคิลกันได้
ครับ
เพื่อที่จะลดระยะเวลาในการที่จะ เรื่องของการที่กำจัดนั่นเอง เมื่อนี้มาเบิ่งเรื่องเล่าของการที่จะนวัตกรรมครับเกี่ยวกับเรื่องขยะที่บอกว่าไม่ใช่ของไร้ค่าอีกต่อไปนะครับที่ทางบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนครับเจ้าของนะครับหรือทาง จี พี เอส ซี นะครับเจ้าของโรงไฟฟ้าขยะที่เปลี่ยนจากการฝังกลบมาเป็นเรื่องของการใส่พลังงานไฟฟ้าโมเดลนะครับในการบริหารขยะแบบครบวงจรนะครับแห่งแรกอยู่ที่จังหวัดระยองครับเอาขยะสดนะครับจากชุมชนที่มาจากทั่วทั้งจังหวัดระยองกว่าห้าร้อยตันต่อมือเอามาผ่านกระบวนการคัดแยกขยะนี่แหละที่บอกไปนะครับแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์เป็นเศษอาหารเหล็กวัสดุที่เป็นส่วนผสมของโลหะเศษดินทรายให้เหลือเพียงขยะเป็นเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ นะครับเพื่อนำไปสู่การผลิตกระแสไฟฟ้าและเป็นนวัตกรรมครับที่จะบอกว่าขยะบ่แม่นของไร้ค่าอีกต่อไปรายละเอียดเป็นไรติดตามจากคลิปนี้ครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็น ขยะสดชุมชน
ครับ
ที่มาทั่วทั้งจังหวัดระยองที่เห็นเนี่ยก็ปริมาณห้าร้อยตัน
นะครับ
ทุกวันแล้วเราก็จะทำการนำมาคัดแยกวันละประมาณสิบหกชั่วโมง
อืม โอ
ตั้งแต่ตีสามจนถึงป้ระมาณหนึ่งทุ่ม
ครับอืม
ก็เครื่องจักรของเราเนี่ยก็จะเป็นระบบคัดแยกอัตโนมัติ
อื
คนเนี่ยจะไม่ไปสัมผัสกับขยะเลย
ม
เริ่มต้นด้วยเครนเนี่ยคีบขยะเข้าเครื่องสับสับหยาบ เสร็จก็ นำไปเข้าเครื่องแยกร่อนขยะอินทรีย์ก็พวกเศษผักเศษเนื้อใบไม้ สิ่งที่ไม่เป็นขยะอินทรีย์เนี่ยก็จะสู่ลำเลียงไปเข้าเครื่องสับละเอียดอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็จะนำไปเข้าเครื่องแยกวัสดุที่เป็นโลหะจะมีแม่เหล็กจับโลหะออกเพื่อไม่ให้พวกเศษเหล็กเนี่ย
ครับ
เข้าไปที่โรงไฟฟ้าแล้วก็จะมีเครื่องร่อนเศษดินเศษทรายเศษกรวด สถานีสุดท้ายก็คือสถานีอุโมงค์ลม
ครับ
อัดลมเข้าไปเนี่ยขยะที่เป็นพลาสติกก็จะปลิวออกไปเป็นขยะเชื้อเพลิง
อ่า
ภาพรวมทั้งสองโรงโรงที่ทำการผลิตตัวเชื้อเพลิง
อืม
กับตัวโรงไฟฟ้ารวมกันเนี่ยลงทุนถึง สองพันสองร้อย ล้านบาท
สองพันสองร้อย ล้านบาท
ใช่ครับ
โอ้
ทำไมต้องลงทุนตรงนี้เยอะก็เพราะว่าเราต้องมาจัดการคัดแยกขยะที่มันผสมกันนะครับถ้าวันนี้เนี่ยพวกเราช่วยกันเราแยกขยะตั้งแต่ต้นนะครับเราไม่ต้องเสียพลังงาน
ครับ ครับ อืม ครับ
ในการมาคัดแยกไอ้ขยะเหล่านี้เลย
ครับ
ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นภาพรวมเราก็จะดีขึ้น
อืมอืม